สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวจิ๋วบ้านนาอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ ก็หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปมาโดนก็ติดภารกิจหลายอย่างพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็เร่งรีบนำการนำงานนำแน่เนาะ คลิปผมก็เลยบ่ค่อยได้ลงเนาะพี่น้อง ก็มาสำรวจหน้างานครับ หลังจากที่หยุดพักในเรื่องการอัดฟางเนาะ ประมาณ 2 อาทิตย์พี่น้อง ฝนตกตลอดเลยเนาะ นี่ก็มาเบิ่งให้กับชาวบ้านเนาะ ว่าพื้นที่มันลงได้หรือยัง จากที่ผมย่างเบิ่งแล้วพี่น้อง พื้นที่มันลงได้ครับ แต่ว่าฟางนี่ก็จะเสียหลายเช่นกันครับ ที่ว่ามันจะอัดบ่ได้เนาะ ก็คือช่วงที่ว่าเป็นตัดหัวท้ายเนาะ แต่แนวตรงจั่งซี้มันอัดได้เบิดพี่น้อง แนวตรง แต่หัวท้ายแบบนี้พี่น้อง เนี่ย ฟางมันจะหนาเนาะพี่น้องเนาะ ฟางมันหนา เนี่ย ทางล่างมันก็จะเปียกพี่น้อง ทางล่างมันก็ยังเปียกอยู่เนาะ มันก็เลย นี่แหละ อัดไปก็จะเป็นปัญหาอีกเนาะพี่น้อง เพราะว่าฟางยังเปียกอยู่ เพราะว่าฟางมันลงพื้นเกินไปพี่น้อง แล้ว <laughs> เกษตรกรแกก็อยากได้ฟางหลายๆ เนาะ ถ้าเกิดเฮาอัดไปแล้วปุ๊บก็มันเปียก ก็บ่รู้ว่าเกษตรกรจะรับได้บ่เนาะ แต่ก็เมื่อเช้าเลยครับ <laughs> เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้าเลย ก็คือบอกให้ไปอัดเรียบร้อยเนาะครับเนาะ บอกให้ไปอัดเรียบร้อย อัดเป็นก้อนเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ฝนตกลงมาใส่พี่น้อง <laughs> โอ้ ก็อยากให้เห็นใจเนาะ อยากให้เห็นใจเจ้าของเครื่องอัดเนาะ หรือว่าผู้อัดเนาะพี่น้อง ก็พออัดแล้วเป็นก้อนแล้ว มันก็ต้องคิดตังค์นะพี่น้อง <laughs> เนาะ ก็ต้องคิดตังค์ ก็ต้องคิดเงินเนาะ ถ้าเกิดมันขาด มันแตก มันหยังก็ลดหย่อน ก็หักลบกันไปเนาะพี่น้อง โอ้ ยังมีน้ำ ก็น้ำมุมบ่ได้เข้ามาอยู่แล้ว บ่มีปัญหา ด้านขอบก็พอได้ครับ ก็อัดเป็นก้อนแล้วก็มันก็ต้องเอาอะพี่น้อง ก็ต้องคิดตังค์เนาะ แต่ถ้าเกิดก้อนแตกก็หักลบกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เวลายกเนาะ แต่ แต่ทีนี้เพิ่นว่าก้อนฟางมันหายเนาะ อัดถิ่มไว้อยู่กลางท่งมันติดทางเพิ่นว่า ก็สิฮู้บ่มันเป็นก้อน เพิ่นก็ว่านะ เจ้าของฟาง มันเป็นก้อนแล้วมันก็สิแบกไปง่ายติ เพิ่นว่า ก็มันหายเล็กๆน้อยๆก็เพราะว่าเนาะพี่น้อง มันหายเป็นรถเนาะ 20 กว่าก้อนเนาะพี่น้อง หายไป 20 กว่าก้อน ก็ เอ้า ก็ใจเขาใจเฮาพี่น้อง ผมก็เป็นคนง่ายๆเนาะ ก็บ่ได้ซีเรียสหยัง ก็ในเมื่อท่านกล้าพูดเนาะ ว่ามันหาย หายแบบนี้แบบนี้ อธิบายมาแบบนี้เนาะ ผมก็สิว่าจั่งใด ผมก็ต้องโอเค ก็แล้วแต่ตาแล้วแต่ยายแล้วกัน สิให้ผมเท่าใดก็ให้ ผมก็ว่าส่ำนั้นล่ะ <laughs> ก็ง่ายๆครับ แต่ก็อยากให้เห็นใจเนาะ เพราะว่า 20 ก้อนนี่มันเป็นจำนวนเงินก็ถือว่ามาก เป็นต้นทุนก็ถือว่ามากคือกันครับ กว่าจะได้ 20 ก้อนบล็อกใหญ่นี่พี่น้อง <laughs> อัด มัน <laughs> เวลามันก็บ่ได้ใช้หลายพี่น้อง แต่ว่าต้นทุนเนาะ หนึ่งมันเสียเวลาเนาะ ถ้าเกิดเฮาเสียเวลาใน 20 ก้อนนี่ เฮาไปเอาตรงอื่นที่เฮาได้ลูกค้าเพิ่ม เฮาก็ไปตรงนั้นดีกว่าเนาะ อันนี้ก็คือ อยากให้เห็นใจกันเนาะพี่น้อง ก็ฟางถือว่าหนาครับ ฟางหนา ก็ถ่าอีกเจ้าสองเจ้าเนาะ บ่รู้ว่าแกจะมาบ่ มาบอกพื้นที่เนาะ เพราะว่าละแวกใกล้เคียงกันเนาะ ก็สิอัดปูดพุ้นแหละพี่น้อง ไปฮอดพุ้นละ สังกะสีทางในพุ้นละ ไกลๆพุ้นละ ไปฮอดพุ้น แต่ก็ต้องมาย่างเบิ่งก่อนครับ เพราะว่าบ่มั่นใจครับ เพราะว่าฝนเพิ่งเซาตกได้มื้อเดียว <laughs> เพิ่งเซาตกได้มื้อเดียวเนาะ เพิ่นก็เร่งรีบเนาะ เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้จักหน่อยนี่บ่แม่นที่นาเลยเด้พี่น้อง จะเป็นที่ปลูกมันแล้วครับ จะเป็นปลูกมันทั้งเบิด ก็เลยต้องมาเบิ่งก่อน เพื่อความมั่นใจครับ ดีกว่าเฮาแล่นมาใกล้ๆเนาะ แล้วมาแล่นกลับคืนพี่น้อง มาเบิ่งก่อน มั่นใจปุ๊บลากรถมาเลย ก็สวยครับฟาง ถือว่าสวย สวยแล้วก็หนานำ ก็ถือว่าอัดได้ เกือบทั้งเบิดเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็จะเสียหัวท้ายเนี่ยเนาะ หัวท้าย แต่คันแม่นไว้อีกจักประมาณจัก 2 ถึง 3 แดดก็คือว่างามเลยพี่น้อง เฟืองนี่ถือว่างามเลย ก็โอเคพี่น้อง ก็มาเบิ่งคร่าวๆก่อนครับ ทางปุ้นก็ บ่เบิ่งดอก เพราะว่าโอเค อัดหม่องนี้ก็ถือว่า เยอะอยู่ครับ เขตนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่ แล้วก็ฟากพุ้นนำปักธงไว้ครับ ฟากนั้นก็น่าจะประมาณ 7 ไร่เนาะ แต่สิลงฟากนี้ก่อน <laughs> เพราะว่าเจ้าของแกไปตามแล้วบางเช้า ก็มาเบิ่งให้แกก่อน ก็สายๆจักหน่อยครับ เพราะว่าหมอกแฮง ยังเปียกอยู่เลย ฟางยังด้านบนยัง เป็น เหลื่อมๆน้ำค้างเลยครับ ยอดหญ้านี่ <coughs> นี่ครับ น้ำค้างน้ำใยแมงมุมยังบ่ทันแห้งอยู่ จักหน่อยแล่นรถมาก็พอดีครับ ก็คือเก่าพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวจิ๋วบ้านนาเนาะ วิธีหากินครับ สไตล์บ้านๆเฮานี่แหละพี่น้อง ตามกำลังที่เฮามีอยู่เนาะ เฮ็ดได้ส่ำใดเอาส่ำนั้น อย่าไปฝืนร่างกายเจ้าของพี่น้อง แม่นคำที่ว่าอยู่ดอก ตายไปก็เอาไปบ่ได้ แม่นครับ แต่ก็ต้องเฮ็ดเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่า สิไปยืนหลักว่า ตายไปแล้วเอาไปบ่ได้ก็บ่เฮ็ดหยังเลยนี่ อันนั้นล่ะทรมานเลยพี่น้อง ตายอย่างทรมานตัวนั้น เฮาสู้เมื่อยตายดีกว่า อย่างน้อยก็เฮ็ดเฮาได้ จั่งใดล่ะพี่น้อง อยู่แบบมีความสุข มันเมื่อย เฮ็ดแล้วตาย เมื่อยก็จริง แต่ก็ตายคือเก่า คนเฮาเกิดมาตายคือเก่าเนาะ แต่ก็ต้องเฮ็ดพี่น้อง เฮ็ดแล้วมีความสุข เฮ็ดครับ คันบ่เฮ็ดแล้วมีความสุข ผมว่าบ่มีนะ <laughs> ผมว่าบ่มีนะ มีแต่คนเฮ็ดงานส่ำนั้นแหละมีความสุข เพราะว่าปัจจัยหลักก็คือเงินทองเนาะพี่น้อง คันบ่มีเงินทองอิหยังก็ โอ้ มันคิดยากไปเบิดเลยแหละพี่น้อง ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ